สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ วันอะไรเดียวันอาทิตย์นะคะ 11 โมงเช้าค่ะ วันนี้จะพามาบีว่าโฮมนะคะ ขายทุกอย่างจริงๆนะคะที่นี่ อันนี้อยู่อีกอำเภอหนึ่งนะคะ วันนี้มาไกลหน่อยค่ะ 30 นาทีได้ มีปุ๋ยมีดินนะคะ มี ตกแต่งสวนตกแต่งบ้านนะคะนู่นน่ะ ใหญ่โตมโหฬารค่ะ บีว่าโฮมนะคะ โฮมเซ็นเตอร์จะมาดูต้นไม้เล็กๆน้อยๆค่ะว่ามีอะไรขายบ้าง เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีไมค์ค่ะ ไม่มีไมค์ บีว่าหอมบีว่าหอมดูสิ อยากจะได้มาร์กาเร็ตอีกแล้วจะมีไหม มาร์กาเร็ตนะคะ เนี่ยดอกเล็กๆที่เพื่อนๆเคยถามใน YouTube หรือในFacebook นะคะว่าเนี่ยชื่อดอกอะไรเนี่ยพอเราไปปลูกแล้วมันจะต้นใหญ่ดอกใหญ่นะคะ สวยแล้วหอมนะคะ ดอกเล็กๆน่ารัก ดูที่มันชื่ออะไรเนาะ อาริซามุ ชื่ออาริซามุถูกมากเลยค่ะ ไม่ถึง30 บาทด้วยซ้ำ ถูกนะคะ ไม่ถึง30ค่ะ อาริซามุ มีสีขาว สีม่วง สีม่วงแล้วก็สีเข้มมาหน่อย จางๆค่ะ อาริซามุนะคะ มาฝั่งนี้ค่ะ ฮะ ไปไหนนะ โอเค เดี๋ยวหาดูกระถาง2 ชุดด้วยนะ กระถางเอาไปใส่ต้นไอ้ที่มันอยู่ในห้องอ่ะ นี่น้องสาวมาด้วยค่ะวันนี้ มาซื้อต้นไม้แล้วก็กระถาง พวกนี้เป็นหัวนะคะ ดารารัตน์ กำลังขายนะคะ100 กว่าบาทค่ะ เนี่ยราคา มีเยอะค่ะช่วงนี้ หน้าหนาวนะคะหน้าหนาว ต้นไม้ดอกไม้หน้าหนาว ร้านขายต้นไม้ดอกไม้ที่ญี่ปุ่นนะคะบีว่าโฮมค่ะร้านไม่ใหญ่มากหรอกค่ะ แต่ก็พอมีให้เราเลือกเราดูนี่ชอบมากเลยนะคะเนี่ยแล้วมันหอมด้วย ชอบมาก ชอบมันหอมนะคะ เข้าไปสกัดเป็นน้ำหอมนะคะนี่ค่ะดอกมัน โอ้มาการเร็ตค่ะ มาการเร็ตนะคะ ของชอบเลยมาการเร็ตนี่ ไปที่ไหนก็ต้องมาการเร็ตค่ะมาการเร็ตโตะ มาการเร็ต ชอบเลยนะคะ มาการเร็ตอ๋ออันนี้ที่บ้านมีอยู่ แต่ละร้านราคาจะไม่เหมือนกันนะคะถูกแพง ราคาจะไม่เหมือนกัน จัสมินค่ะ จัสมินอันนี้ก็เลื้อยนะคะขึ้นรั้วได้เนี่ย100 บาทได้จัสมิน พวกกระถางมีนะคะ ที่นี่มีกุหลาบขายไหม กุหลาบเหรอ กุหลาบน่าจะมีอยู่เนี่ย 4-5 ต้นเนี่ย ต้นแบบไม่แข็งแรงมากนะ <laughs> เนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ย ขายเท่าไหร่เนี่ย300 เยน ตายละ300 เยนก็ถือว่า100 บาทแล้วมั้ง นี่300 เยนจริงๆนะคะ ดูถามว่าแบบนี้น่าซื้อไหมดูลักษณะท่าทางแล้วบอกตรงเนี่ย สีของกิ่งนะคะเนี่ย ไม่น่าซื้อนะคะ เจอแบบนี้300 เยนไม่น่าซื้อมากมายนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะเจอแบบนี้เนี่ย ดูสีสันนี่คะเนี่ย ตายไปแล้วเนี่ย อันนี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ ดูราคาก็รู้แล้วค่ะว่าใจจะขาดแล้วน่ะ ต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เหมือนมีอีกค่ะ ดูกระถางน่ารักจัง เนี่ย ปลูกต้นไม้ที่ตั้งไว้ในบ้านน่าจะน่ารักดีมากนะคะ อันนี้อ่างน้ำ ไปปลูกบัวเลี้ยงปลานะคะ อุ้ยกุหลาบดูสิต้นนี้เท่าไหร่ ดอกเด่นมาแต่ไกลเลยโอ้ เนี่ย1,900 เยนเอง ราคานี้ลดลงมาเหลือ1,900เหรอนี่ค่ะเดี๋ยวราคานี้ นี่ดูสีดูสี สี ชื่ออะไร เทกิล่าชื่อเทกิล่า สีสัน สีสัน ก็ น่าซื้อไปลองเลี้ยงดูนะคะ ถังก็หนักอยู่นะ <coughs> น่าซื้อไปลองเลี้ยงดูนี่อีกต้นหนึ่ง ลดเหมือนกันค่ะราคาเหมือนกัน ตามรูป อ๋อนี่ค่ะมีค่ะมีกุหลาบอยู่โอ้อันนี้กุหลาบเลื้อยค่ะ นี่กุหลาบเลื้อย มีค่ะมี บีว่าโฮมนะคะมีกุหลาบเลื้อยโอ้โหกิ่งสวยด้วยนี่ กิ่งแบบนี้คือกิ่งปีที่แล้วนะคะไม่ใช่กิ่งปีนี้ถ้าซื้อต้องซื้อแบบนี้นะคะไปปลูก อันเดิมค่ะ เอเดนโรสนะคะ แล้วอะไรสีเหลือง อันนี้สีเหลืองกิ่งสวยค่ะกิ่งเยอะ สีเหลือง เอเดงโรสแล้วก็เลสเอเดงอ๋ออันนี้ที่บ้านมีเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ เอเดงโรสเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีขาวสีครีมนะคะเอเดงโรสเนี่ย อันนี้เอเดงโรสสีชมพูอันนี้ขาวครีมตระกูลเดียวกันนะคะ อันนี้สีแดงตระกูลเดียวกันค่ะ โอ้แต่กิ่งงามมากค่ะ กิ่งงามมากนะคะเนี่ยยก หนักอยู่นะ หนักอยู่ค่ะหนักอยู่ อ๋อนี่ สวยเลยค่ะกิ่งสวยนะคะอันนี้กุหลาบเลื้อยนะคะ มีอยู่5ต้น อันนี้ไม่เลื้อยนะคะ เป็นพุ่มธรรมดา พุ่มธรรมดา นี่ค่ะพุ่มธรรมดาจะมีแต่กิ่งประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้คือกุหลาบล้างรากนะคะ ที่เขาขุดมาจากสวนเขามาแช่น้ำยงน้ำยาเรียบร้อยแล้วก็ปลูกดินใส่ดินใหม่นะคะนี่แหละค่ะที่เขาเรียกกุหลาบล้างราก <coughs> นะคะเขาจะปลูกไว้กิ่งพวกนี้มันจะมีอายุมาแล้วมา2 ปีนะคะ2 ปี ชื่อ เนี่ยภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษข้างล่างนะคะ ราคาก็เนี่ย ข้างล่างนะคะ ราคาข้างล่าง2948เนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือกุหลาบล้างรากนะคะที่เขาพูดนั่นแหละค่ะเนี่ยฮะมันจะขายแบบนี้นะคะญี่ปุ่นเนี่ยจะขายแบบนี้ ไอ้ที่ขาวๆนี่มีหลายคนเคยถามว่ามันคือปุ๋ยเหรอไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ มันเป็นดินที่เขาผสมมา ให้ชุ่มน้ำให้ดูดน้ำซับน้ำได้นะคะแล้วก็ไม่ให้ดินมันแน่นจนเกินไปนะคะเนี่ยขาวๆเนี่ย ไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ เนี่ยสี เยอะแยะเลยนะคะสีขาวก็มี นี่ค่ะ นี่กุหลาบนะคะ เนี่ยกำลังแตกมา เขาปลูกไว้ในเฮาส์นะคะมันถึงแตกยาวขนาดนี้ ถ้าซื้อก็แนะนำให้ซื้อแบบนี้นะคะถ้าเห็นมันแตกๆแบบนี้ซื้อได้ นะคะถ้ามันไม่มีอะไรแตกออกมาก็อย่าไปซื้อมันอย่างเงี้ยถือว่ากิ่งแข็งแรงค่ะ กิ่งแข็งแรงนะคะเนี่ย แบบนี้โอเคนะคะ <coughs> ตรงนี้น่ะแสดงว่าของปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนดิน ยังไม่ได้เปลี่ยนดินยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ เนี่ยคือว่าจริงๆมันต้องทำให้สวยกว่านี้อันนี้ใบเก่านะคะเนี่ยจริงเขาต้องตัดออกเหมือนตรงนู้นนะคะใบใหม่ เนี่ย ราคาก็ไม่มีลดหรอกค่ะ นะคะ กระถางเล็กมากน่าจะเบอร์3ได้มั้ง กระถางเล็กมาก อันนี้ไม่ใช่กุหลาบแล้วค่ะหรือว่าเป็นกุหลาบเอ้ยแต่เป็นกุหลาบค่ะกุหลาบเลื้อย เนี่ยกุหลาบเลื้อยดอกเล็กๆตามรูปนี่นะคะเนี่ย กุหลาบเลื้อยอันนี้เมล็ดมัน ตามรูป ต้นเท่าไหร่ อ๋อ ถูกมากเลยค่ะ 1,000 เยนค่ะ ต้นหนึ่ง1,000 เยน ตอนแรกมันขาย 1,900 ใช่ไหมคะ ลดเหลือ 1,000 เยน 1,100 เยน น่าซื้อไปลองนะคะ อุ้ยนี่ ถือว่ารากโอเคนะคะ รากผุดออกมานี่แล้วอ่ะ ถือว่ารากโอเคเลย กิ่งก็ น่าซื้อไปลองนะคะ ลองเลี้ยงดู เพราะมันก็ไม่ได้แพงมาก เนี่ย ดูเนี่ย นี่กุหลาบนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ทั่วไปนะคะ อันนี้กุหลาบเลื้อย กุหลาบเลื้อย อันนี้ต้นไม้ทั่วไปนะคะ นี่บีว่าโฮมนะคะเนี่ย บีว่าโฮม อันนี้โมกลบาร่านะคะ กุหลาบเลื้อยดอกเล็กค่ะ จะมีสีเหลืองกับขาวนะคะ อันนี้นี่ค่ะ เหลืองกับขาวนะคะ นี่ค่ะ สีเหลือง อันนี้สีขาวค่ะ กุหลาบเลื้อยดอกเล็กนะคะ อันนี้จะบานก่อนพวกกุหลาบดอกใหญ่นะคะ อันนี้ อุแมะค่ะ อุแมะ นี่ อุแมะมาแล้ว อุแมะเราเอาไปปลูกแบบบอนไซได้นะคะ ใส่กระถางเล็กๆ ไม่ต้องลงดินใหญ่มาก กระถางเล็กๆค่ะ นี่ อุแมะ
いらっしゃいませ。本日もスーパービバホーム
แบบบอนไซนะคะ
誠にありがとうございます。
กระถางเล็กๆ
館内お買い物中のお客様に、ただいま開催中のキャンペーンのご案内をいたします。
ต้นนี้หอมนะคะนี่ดอกอันนี้หอม
1 月26 日から9月22日まで、ビバホームとアース製薬共同企画、
จะมีขาวกับชมพู น่ารักมากเลย ต้นอะไรเนี่ย
キャンペーン開催中です。
ดอกน่ารักเชียว
このキャンペーンでは、当店入り口でお買い物で、
อะไรไม่รู้อ่ะต้องเข้าไปเช็คชื่อใน
対象に商品の
Google ก่อนนะคะ ถ้าจะซื้อเนี่ย ว่ามันอยู่ได้ทั้งร้อนทั้งหนาวไหม ทนไหมแต่ดูแล้วมันน่ารักมาก
対象の商品の中から人気のキッチン
ชีดาเรซากุระนะคะ
2 パックをプレゼントいたします。
ต้นซากุระ ดอกบ๊วยนั่นแหละค่ะ
私は商品
ต้นบ๊วยเนี่ยมันจะเป็นย้อยๆลงมาชีดาเร
対象商品をまとめました。
ซากุระ
コンセプト売り場を設けております。
อุเมะเอ้ยอุเมะนะคะ ไม่ใช่ซากุระชีดาเรอุเมะ
また、日用品売り場13 番から16番通路にも対象商品がございます。
ต้นดอกบ๊วย ข้างหลังนั้นทิวลิปค่ะ เนี่ย
詳しくは、お近くの係員までお問い合わせくださいませ。
ราคาเนี่ยราคา
景品と和菓子は、
1,400 เยน ประมาณ 400-500 นั่นแหละค่ะ
スーパーのサービスカウンターにて承っております。
ดอกดารารัตสีเหลืองค่ะ
大変お品が品切れとなっておりますので、ぜひこの機会、
สีเหลือง
お見逃しのないようよろしくお願い申し上げます。
สวยชอบมากเลยนะคะเนี่ย 100 กว่าบาทค่ะเนี่ย
本日もスーパービバホーム通過店にご来店くださいまして、ありがとうございます。
ดารารัตสีเหลือง ชอบจริงๆเลย
この後もごゆっくりショッピングをお楽しみくださいませ。
สีเหลืองนะคะ สีขาวก็มีค่ะนี่ ดอกดารารัตน์ อันนี้ก็มีดอกใหญ่นะคะ กระถางเยอะแยะเลยค่ะ กระถางข้างในนั่นก็เยอะนะคะ หลากหลายที่เราขาย แต่ไม่ได้พาเข้าไปดู เอาเล็กๆ เดี๋ยวมาดูดินค่ะดิน ที่ปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ มีรูป ดิน ราคาก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วแต่ถุงเล็กถุงใหญ่นะคะ ดิน ถุงใหญ่ ก็ดิน เนี่ยที่บ้านใช้ดินอันนี้ค่ะ ใช้เป็นประจำเลยอันนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ข้างล่าง เขียนว่า 40L นะคะ นี่ค่ะ ใช้เป็นประจำที่บ้านจะใช้อันนี้ นะคะดินนะคะ พวกขี้ สารพัดขี้นะคะ ขี้วัว ขี้ไก่ ขี้ หลายๆขี้นั่นแหละอยู่แถวนี้ <laughs> จะมีอยู่เนี่ย รูปวัวมีนะคะ รูปวัวขี้วัวนั่นแหละค่ะ เนี่ย ขี้ไก่ก็มีนะคะ นี่ไก่ ถ้าไก่ก็นี่ค่ะ ขี้ไก่นะคะ บางทีจะมีขี้ค้างคาวด้วยนะคะ เอาใส่ผักผลไม้ ก็มีปุ๋ยมีอะไรค่ะ เยอะแยะค่ะ เรามาเลือกได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ของดีที่สุดหรือแพงที่สุดหรอกนะคะ เราใช้แบบว่าอะไรที่มันประหยัดเงินเล็กๆน้อยๆเราก็ใช้ไปได้ค่ะ ที่บ้านไม่ได้แบบว่า ดีที่สุดหรือแพงที่สุดนะคะ ถ้าปุ๋ยสำหรับกุหลาบนี่แพงค่ะ ดินก็เหมือนกัน ดินก็แพงนะคะ อันนี้ดินสำหรับปลูกต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าเล็กๆค่ะ ที่เราเพาะนะคะ เนี่ย เราไม่ต้องไปผสมอะไรเลยเขามีขายแล้ว ปลูกต้นกล้านะคะ ปลูกต้นกล้า นี่ค่ะ ปุ๋ยที่บ้านใช้สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาซื้อเนี่ยแหละค่ะเนี่ย ซื้อถุงละ20 โลนะคะ เดือน2อ่ะ เดือนกุมภาที่บ้านจะใส่อันนี้นะคะ นี่ค่ะ888ถุงใหญ่นี่แหละค่ะเนี่ย20 โลเนี่ยแหละค่ะ ราคาก็นั่นนะคะเซ็ง6แฮก28 เยนนะคะ อยู่ข้างล่างอ่ะ ประมาณ300-500-600 บาทได้อ่ะ นะคะไม่ถึงพัน ไม่ถึง 1,000 เอ้ยเดี๋ยวนะ เซ็งหนึ่งก็300 <laughs> คิดหนักเลย เอาหาร3แล้วกันค่ะ แล้วข้างล่างอาหาร3ค่ะ คิดหนักเลย แต่ถุงยังไม่ถึงพันนั่นล่ะ นี่ค่ะ20 โลนะคะ ที่บ้านจะใส่อันนี้ค่ะ ไม่ได้ใช้อะไรแพงนะคะ ก็มีหลากหลายค่ะ ดินสำหรับ มีปุ๋ยสำหรับ ข้าวนะคะสำหรับเมล็ดข้าว เมล็ดใหญ่ๆก็มี นี่ค่ะที่เมื่อกี้ที่เราเห็นในต้นกุหลาบที่เขาผสมเนี่ยเขาเรียกอาไกดามาซูจินะคะเนี่ยเอาไว้ผสมดินเวลาเราปลูกต้นไม้มันจะไว้ซับน้ำซึมน้ำได้ดีแล้วก็ไม่ทำให้ดินแบบแน่นจนเกินไปเนี่ยเราไปผสมจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะไอ้พวกนี้นะคะ ไอ้ผสมมันจะดูดซับน้ำซึมน้ำได้ดีที่เราเห็นขาวๆในกระถางนั่นแหละค่ะจะมีเม็ดเล็กนะคะถูกมากค่ะ ถุงละประมาณ100 บาทเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ มันจะมีเนี่ยค่ะพวกเม็ดเล็กๆเล็กมาก ก็เม็ดใหญ่มาหน่อยเนี่ยค่ะไว้ผสมกับดินนะคะไม่ให้ดินแน่นจนเกินไปแล้วก็ดูดซับน้ำซึมน้ำได้ดี นี่ค่ะ เขาจะเขียนไว้ผสมดินนะคะเนี่ยอาไกดามาซูจินะคะเนี่ย ใช่หมดเลยแถวเนี้ย ใช่หมดเลยนะคะ นี่ก็อาบุรากาสึนะคะ ที่วันนั้นถ่ายให้ดู10 โลเนี่ยข้างในมันจะเป็นเหมือนเป็นรำข้าวนะคะ เหมือนเป็นรำข้าวเนี่ยให้ผักงามใบงามนะคะ ถุงหนึ่งก็เนี่ย ราคานะคะ มีเยอะค่ะบีว่าโฮมมีหลากหลายที่เราต้องการนะได้หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพวกไม้นะคะ ไม้ กาบไม้ กาบไม้ ข้างในก็จะมีขายแบบแทบทุกอย่างอะค่ะมาเข้ามาในนี้น่าจะได้ครบหมดแหละ หินก็มีนะคะ หินนะ เดี๋ยววันนี้พาชมข้างในแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดู เอ้ยพาชมข้างนอกแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปโซนด้านในนะคะไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง อยากได้อะไร นึกไม่ออกเลยค่ะมาเนี่ย จริงๆก็จะเอากระถางนะคะแล้วก็จะมาหาดูไมค์โทรศัพท์เนี่ยค่ะว่ามีไหม ไปดูไมค์โทรศัพท์นะคะ เราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ